I'm paranoid, I swear a void is forming and there's scared I walk a straight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสำคัญในการใช้งานแอมป์จิ๋วบลูทูธเพื่อที่จะประกอบเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ก็คือภาคจ่ายไฟนะครับ ซึ่งปกติแอมป์จิ๋วนะฮะจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีจุดต่อไฟเลี้ยงนะฮะนี่ฮะเป็น connector หรือว่าจะเป็นแจ็ค DC นะครับ ก็สามารถที่จะต่อเข้าได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะก็ AM 100นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดฟ้า 2.1 Channel นะฮะหรือว่าจะเป็นบอร์ด 502 MT นะครับ ผมจะแนะนำสำหรับนักเล่นมือใหม่นะฮะที่กำลังเริ่มต้นการใช้งานแอมป์จิ๋วนะครับ จะเน้นในส่วนของภาคจ่ายไฟของแอมป์จิ๋วนะครับ ภาคจ่ายไฟก็จะมีแบต มีสวิตช์ มีตัวเช็คแบต สวิตช์เช็คแบตนะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับว่าวิธีการต่อแบตผ่านสวิตช์ ตัวเช็คแบตนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวงจรให้ดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้แบตแพ็ค 21 โวลต์นะฮะ ผ่าน main switch แล้วก็ต่อเข้าแจ็ค DC นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเช็คแบตนะครับ วงจรการต่อเนี่ยผมจะทำวงจรให้ดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะเขาจะใช้ได้ทั้งแจ็ค DC แล้วก็ connector นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ไฟ 12 ถึง 24 โวลต์นะครับ สำหรับ AM 100F บอร์ดนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวไปดูวงจรกันเลยนะฮะวงจรเริ่มต้นจากแบตเตอรี่ 21 โวลต์นะครับ ขนานออกมาหาแจ็ค DC ชาร์จ สายดำแดงอีกคู่หนึ่งจะขนานออกมาหาแบตเตอรี่ checker สายสีแดงจะต่อกับสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ เป็นสวิตช์แบตเตอรี่ checker แล้วก็สายดำแดงคู่ที่ 3 นะครับ จะเป็นสาย main switch นะครับ สายสีแดงผ่าน main switch ปิดเปิด on off มาเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว สายสีดำจะต่อตรงจากขั้วลบของแบตเตอรี่มาเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว แอมป์จิ๋วที่ใช้ในคลิปนี้นะฮะจะเป็น ZKAM 100F นะครับ 50 วัตต์สเตอริโอบวก 100 วัตต์ แยกซับอิสระนะฮะ แอมป์จิ๋วบอร์ดนี้จะเป็นระบบ 2.1 Channel นะครับซับวูเฟอร์จะเป็น 6.5 นิ้ว Platinum X แม่เหล็ก 2 ชั้นนะฮะ ผมต่อเป็น 4 โอห์ม ส่วนลำโพงซ้ายขวานะฮะ จะเป็นลำโพง 2 ทางเบสแหลม ลำโพง mid low ผมใช้ Apple 4.5 นิ้ว 4 โอห์ม 50 วัตต์นะครับ ลำโพงเสียงแหลม HK 2 นิ้ว 4 โอห์ม 20 วัตต์นะฮะ ต่อผ่าน capa 3.3 ไมโคร 50 โวลต์ ครับ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์และก็ต่อตามวงจรนะครับ เริ่มต้นที่แบตแพ็ค 18650 ลิเธียมไอออน 5 เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ 5 เซลล์นะฮะ ไฟอยู่ที่ 21 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ เราก็ต่อออกจากบอร์ด BMS นะฮะ หรือว่าเป็นแบตสำเร็จรูปเขาก็จะมีสายดำแดงออกมาเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ต่อออกมานะครับ ผมจะต่อออกมาเป็น ชุดแรกจะเป็นชุด main switch นะครับขั้วบวกมานะครับ มาผ่านสวิตช์แล้วก็มาเข้าแจ็ค DC นะครับ นี่นะฮะ ก่อนที่จะเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็สายลบนะครับ ก็จะ ต่อตรงมาหาแจ็คเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเป็นแจ็คก็จะมาเข้าแจ็คนะครับถ้าต่อแบบเป็นแจ็ค ถ้าต่อแบบเป็น connector นะครับ เราก็มาเข้าที่ connector ของตัว แอมป์จิ๋วเลยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้ใช้ได้ทั้งแจ็คแล้วก็ใช้ได้ทั้ง connector นะครับก็ต่อให้ถูกขั้วนะฮะ แล้วก็พอ ต่อ main เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต่อชุดชาร์จนะฮะอย่างตัวนี้คือชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จเราก็จะขนานกันออกมาเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับชุดชาร์จก็จะ ถ้าใช้งานจริงเราก็ต้องบัดกรีนะฮะอันนี้นะครับอันนี้ผมสาธิตการต่อนะครับ นี่นะครับ ชุดชาร์จก็จะ ขนานกันออกมาเลยแบบนี้นะครับตามวงจรนะฮะเวลาชาร์จก็ชาร์จตรงนะครับโดยไม่ผ่านสวิตช์อะไรเลยคือชาร์จตรงเข้าบอร์ด BMS เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นโมดูลเช็คแบตนะครับซึ่งโมดูลเช็คแบตเนี่ยเราจะ ต่อกับสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับตัดต่อตรงสายสีแดงนะฮะเราต่อมาเข้าขั้วบวกนะครับแล้วก็อีกขั้วบวกข้างหนึ่งของสวิตช์ก็ไปเข้าตรง แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายดำก็ต่อตรงมาเลยนะครับ ขนานเข้าไปอีกนะครับ ขนานเข้าไปในจุดของ BMS ขั้วลบนะครับหรือว่าสายดำของแบตนะครับ นี่นะฮะ ขนานเข้าไปเลยนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับขนานเข้าไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวเช็คแบตนะครับถ้าเป็นตัวแบบนี้นะฮะแบบนี้นะครับ ด้านหลังเขาจะมี S ให้เรา jumper นะครับ ถ้าเป็นแบต5ก้อนก็จัมที่ S5 นะฮะคือไฟ21โวลต์นะครับ ถ้าเราไม่จัมเนี่ย ก็จะขึ้นเฉพาะขอบ เฉยๆนะฮะระดับแบตจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ใส่ให้ถูกนะฮะถ้าเป็น12โวลต์เราก็ใส่ S3 นะครับเพราะว่ามีแบต3ก้อนหรือว่า3เซลล์นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ไฟให้ดูนะฮะ แบตแพ็คนี้นะฮะเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ แบตแพ็คนี้จะมีไฟอยู่20โวลต์นะครับนี่นะฮะ20โวลต์จริงๆแล้วเต็มจะเป็น21นะครับ20โวลต์ แล้วก็เวลาเราเช็คนะครับเราก็กด สวิตช์เช็คแบตนะครับ นี่นะครับขีดก็จะขึ้นเป็น4ขีดนะฮะก็คือแบตสถานะเต็มนะครับ สถานะเต็มนะครับนี่นะฮะ คือภาคจ่ายไฟที่เราจะประกอบเข้ากับแอมป์จิ๋วนะจุดนี้เราจะขนานกันออกไปเลย3จุดนะครับตามวงจรนะครับนี่นะครับ จุดเช็คแบต จุดชาร์จแล้วก็ จุด main switch ไปเข้าแอมป์จิ๋วนะฮะนี่นะครับ แล้วเวลาเราชาร์จ เราก็เอาอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ มาชาร์จได้เลยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ21โวลต์นะครับ สีเขียวนะฮะ สีเขียว เวลาชาร์จนะครับ นี่นะครับ สถานะชาร์จถ้าเต็มนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับถ้าแดงก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่นะฮะ แล้วการชาร์จเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับสวิตช์อะไรนะฮะก็คือชาร์จโดยตรงเลยนะฮะ ชาร์จตรงกับแบตเลยนะครับเราไม่ได้ on สวิตช์เปิดปิดสวิตช์อะไรนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับ พอเช็คแบตแล้วก็เช็คได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ชุดนี้นะครับถ้าเกิดว่า20ขึ้นนะครับก็จะเป็นสีขีดเลยนะฮะนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับภาคจ่ายไฟของ ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับต่อในรูปวงจรแบบนี้นะครับใช้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับมีข้อแตกต่างก็แค่แจ็คกับ connector เฉยๆนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับผมก็ต่อให้ดูนะครับ สายสีแดงก็ connector นะครับ สายสีแดงมาเข้าขั้วบวกนะครับสายสีดำมาเข้าขั้วลบนะครับนี่นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปในตัวแอมป์จิ๋วนะครับ มีอยู่แค่นี้ฮะนี่นะครับ ถ้าเป็น12โวลต์เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ต่อเหมือนกันเลยนะฮะ12โวลต์12โวลต์เราก็เพียงแค่ ตัวเช็คแบตแล้วก็เพียงแค่จ้ำเป็น S3 เฉยๆนะครับนี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ครับนี่นะฮะก็คือ ชุดแอมป์จิ๋วที่ผมจะมาทดสอบกับวงจรภาคจ่ายไฟที่แนะนำไปนะครับ ZKAM 100 นะครับ กำลังวัตต์ของเขานะฮะจะอยู่ที่นี่นะครับตามนี้เลยนะฮะ50 วัตต์คูณ2นะครับแล้วก็บวกอีก100 วัตต์นะครับ นี่นะฮะ AM100F นะครับ ไอทำการป้อนไฟเลยนะฮะ สวิตช์เดี๋ยว on ไว้ก่อนนะครับนี่ครับป้อนไฟนะครับ on สวิตช์นะครับ นี้ไฟติดแล้วนะครับนี่นะฮะบลูทูธนะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่ออุปกรณ์ภาคจ่ายไฟแอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับการต่อแบบนี้นะฮะสามารถประยุกต์ใช้งานกับแอมป์จิ๋วได้เกือบทุกรุ่นนะครับ หรือว่าอาจจะมีความแตกต่างก็เผื่อท่านผู้ชมจะใส่ step up นะครับก็สามารถใส่ได้หลังสวิตช์ main นะครับเพราะว่าตัว โมดูลเช็คแบตเราจะต้องต่อตรงกับตัวแบตโดยตรงนะฮะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนสามารถกดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับตรงเมนูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ